ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาใต้ ทวีปอเมริกาใต้เป็นทวีปที่ต่อเนื่องมาจากทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปอเมริกาใต้มีแนวภูเขาต่อเนื่องกันยาวที่สุดในโลกเรียกว่าเทือกเขาแอนดีส ซึ่งมีความยาวจากเหนือสุดของประเทศโคลอมเบียจนถึงประเทศอาร์เจนตินา ทั้งหมด 7,240 กิโลเมตร และเราไปดูขนาดและตำแหน่งที่ตั้งกัน ทวีปอเมริกาใต้ใหญ่เป็นขนาดใหญ่อันดับ 4 ของโลก ทวีปอเมริกาใต้มีพื้นที่ 17,819,643 ตารางกิโลเมตร และทวีปอเมริกาใต้อยู่ระหว่าง 12 องศา 28 ลิบดาเหนือถึง 53 องศา 54 ลิบดาใต้ และระหว่างลองจิจูด 39 องศา 50 ลิบดาตะวันตกถึง 81 องศา 20 ลิบดาตะวันตกและอยู่ซีกโลกใต้ อาณาเขต ทิศเหนือติดต่อกับทวีปอเมริกาเหนือ ทิศตะวันออกติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก ทิศใต้ติดกับช่องแคบเดรกซึ่งเป็นน่านน้ำซึ่งคั่นอเมริกาใต้กับทวีปแอนตาร์กติกาหรือขั้วโลกใต้ ทิศตะวันตกติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก ลักษณะภูมิประเทศ ทวีปอเมริกาใต้มีภูมิประเทศที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน คือ
มีเทือกเขาแอนดีสทางด้านตะวันตกของทวีป และมีที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอนอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของทวีปเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีแม่น้ำแอมะซอนซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับที่สองของโลก